สวัสดีครับ Pi Machine Channel ครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้างานสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ หลังจากหยุดปีใหม่มาหลายวันนะครับผมก็ ข้ามปีผมก็กดเข็มเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ได้ห้าต้นแล้วครับผมเสร็จ footing นะแล้วตอนนี้ก็กำลังจะย้าย footing นะครับ survey หาตำแหน่งแบ็คโฮปูแผ่นเหล็กนี่อยู่นะครับผม กดเข็มข้ามปีครับหน้างานนี้ครับผม ช่องผมก็เป็นช่อง การทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร และเสาเข็มนะครับล้วนๆนะครับผมเพราะว่า บริษัทที่ผมทำงานอยู่ผลิตเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลมไอสี่เหลี่ยมนะครับ ความยาวแล้วแต่ออเดอร์ครับผมแล้วแต่ หน้างาน จังหวัดหรือพื้นที่นั้นๆนะครับผมความยาวความลึกของเสาเข็มไม่เท่ากันนะครับ หน้าดินนะครับ เราจะรู้ได้ก็ สำรวจนะครับเจาะสำรวจดินหรือว่ากด test ตอก test อย่างเงี้ยครับผม นะครับ โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับผมติดสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ เข้าออกนอกเมืองง่ายนะครับ แล้วก็ ติดโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับผมถ้าเจ็บป่วยนะครับ ตอนนี้ก็ อัปเดต หน้างานนะครับ ผมก็มานะครับมาออกสายแล้ว สายหน่อยนะครับวันนี้ เพราะว่า ภาคเช้าไปทำสายไฮดรอลิกนะครับสายไฮดรอลิกแตกนะครับ สต็อกเข็มก็เยอะแล้วนะครับรถขนส่งเขายังไม่ให้วิ่งนะครับรถเทรลเลอร์ ก็เลยสต็อกไว้เยอะแล้วนะครับเพียงพอ แน่นอนนะครับ คืบหน้าไปเยอะเหมือนครับหน้างาน วันนี้ก็ เพิ่งจะทำงานวันแรกนะครับอาจจะมีบางส่วนบางกลุ่มนะครับมาทำ หน้างานทางนู้นก็ footing ไว้ก็ คนงานมาสานตะกร้อกันนะครับผม ยังยังมาไม่ครบ พรุ่งนี้น่าจะจัดเต็มนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็มีหน้าที่ทำงานนะครับ ทำงานทำหน้าที่เอาเข็มปักดินนะครับผม แล้วก็ ไปสมัครเรียน นะครับ แต่ตอนก่อนอื่นก็ทำงานก่อนนะครับเพื่อจะมีทุน สายอาชีพครับผม บริษัทก็มีครบทุกแผนกนะครับมีทุกอย่างนะครับผมถนัดด้านไหนไปทำสิ่งนั้นนะครับ ถนัดขับรถเทรลเลอร์ก็ต้อง ต้องไปทำใบขับขี่ทอสามนะครับ ขับเครน mobile crane ครับมีหมดครับผม เครื่องต่อเครื่องกดนะครับ เครื่องต่อก็ ยังยังไม่มาทำงานนะครับรอเสาเข็มมาส่งนะครับ มี mechanic มีหมดนะครับผมครบทุกอย่างนะครับ ได้ครบจบที่เดียวครับผม สายอาชีพครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องนี้เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สายอาชีพครับ สู้ๆครับผมปีใหม่แล้ว ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับผม